สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม YouTube นะครับ ช่องเสี่ยเษมรถขุด สำหรับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชม มาที่หน้างานของเราเช่นเคยนะครับ ก็พามาชมความคืบหน้าของหน้างานของเราวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมเลยว่าวันนี้เราได้ทำอะไรบ้างนะครับ ก็จากบ่อใหญ่นะครับ ด้านท้ายไร่นะครับ นี่ครับ บ่อที่จะผันน้ำจากคลองสาธารณะนะครับ ด้านโน้นนะครับ นี่นะครับ จะผันน้ำลงมาลงที่สระของเรา แล้วก็มาเก็บไว้ น้ำนี้เป็นน้ำซับนะครับ ออกน้ำที่ออกเองนะครับ ก็เพิ่มขึ้น เพิ่มสูงขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ แต่จะเป็นสีเหลืองนะครับ บ่อนี้จะไม่ใสนะครับ เพราะว่าวันก่อนนะครับ เด็กน้อยลงไปพากันไปเล่นเลยขุ่นเลยทีนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็จะผันน้ำคลองมาใส่เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นจุดส่วนรวมตรงนี้นะครับ ศูนย์รวม จุดศูนย์รวม ขอโทษนะครับ ว่าจุดส่วนรวม <laughs> พูดผิดพูดถูกพูดใหม่ได้นะครับเนาะ อย่าว่ากันนะครับ ก็จะกระจายน้ำไปด้านโน้นนะครับ ที่ได้ทำการวางท่อนะครับ นี่ครับ ก็จะมาเก็บไว้ในนี้ก็เยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าน้ำเต็มบ่อนี้นะครับ ไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ก็จะเป็นการกระจายน้ำไปนะครับ ด้านโน้นนะครับ นี่ครับผมที่ได้ขุดคลองเมื่อวานนะครับ นี่นะครับ คลองเมนนะครับ คลองเมนนะครับ คือคลองหลักนะครับ จะเอาน้ำเข้าในคลองนี้นะครับ ออกจากสระแล้วเข้าคลองนี้นะครับ คลองนี้เป็นคลองหลักนะครับ คือจะให้น้ำมาอยู่ในคลองนี้แล้วก็จะวางท่อออกนะครับ กระจายไปซึ่งเป็นคลองไส้ไก่เล็กๆ นะครับ ไม่เล็กเท่าไหร่แต่ไม่ลึกนะครับ ก็จะขุดแบบนี้เหมือนกันนะครับ แต่ไม่ลึกนะครับ ก็จะวางท่อออกไปแล้วก็จำแนกออกไปจากร่องใหญ่ตรงนี้นะครับ นะครับ ไปสุดโน้นเลยครับ สุดที่ไกลนะครับ ประมาณ 400 เมตรได้นะครับ น่าจะได้โน้นเลยครับ ที่เห็นรถสีขาวๆจอดอยู่ด้านโน้นนะครับ ก็จะขุดร่องไปสุดแล้วนะครับ ตอนนี้ร่องเส้นนี้นะครับ คือขุดไปสุดแล้วนะครับ ก็จะเป็นทางนะครับ เป็นทางเดินทางวิ่งไปสุดยันนู้นเลยนะครับ ยันทางเข้านะครับ ทางนู้นเป็นทางเข้ามาที่สวนนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ประมาณท้ายไร่นะครับเนี่ย ถ้าท้ายจริงๆก็จะเป็นด้านนี้นะครับ ด้านติดคลองด้านนี้นะครับ นี่ครับ ด้านนี้นะครับที่มีต้นตาลนะครับ ต้นตาล 2 ต้นนะครับ ตาย 1 ต้น รอด 1 ต้นนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็เจ้าของท่านก็ได้มาทำการปลูกกล้วยนะครับ นี่ ปลูกกล้วยเต็มไปหมดแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับก็เมื่อคืนนะครับก่อนจะเช้ารุ่งเช้านะครับ ก็มีฝนตกมาหนักพอสมควรนะครับ พอได้มีความชื้นแล้วก็เปียกนะครับ นี่นะครับ ความชื้นนี่น้ำที่ฝนตกเมื่อก่อนจะเช้านะครับ ประมาณตี 4 ตี 5ได้นะครับ เมื่อคืนเพราะว่าผมนอนอยู่หน้างานนะครับ ก็ได้ปลูกกล้วยพอดีเลยนะครับ ที่บริเวณบ่ออะไรนะครับ ตอนนี้กำลังไล่ปลูกตามแล้วนะครับ ไล่แมคโครแล้วนะครับ ตอนนี้ <laughs> นะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับ มะม่วงเจ้าของท่านได้ปลูกไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ได้ประมาณ 1 ปีแล้วนะครับ นี่ครับ คลองของเรานะครับ ความลึกความกว้างก็อยู่ที่ประมาณ 3 เมตรได้นะครับ ความลึกก็อยู่ที่ประมาณ 2 เมตรนะครับสำหรับคลองนะครับ ถ้าขุดกว้างเกินไปก็จะนะครับ เบียดต้นไม้เกินนะครับ นี่ก็เบียดนะครับ แต่ว่าค่อย กินลูกกินอะไรก่อนนะครับ ค่อยย้ายปลูกใหม่นะครับ ปลูกแซมใหม่แล้วบางทีต้นโตก็อาจจะตัดทิ้งนะครับ หรือไม่ธรรมชาติอาจจะทางนั้นริมตลิ่งแล้วก็อาจจะมีรากนะครับ ยึดมาทางนี้เพราะว่าเป็นธรรมชาติ เขาจะทวงความสมดุลเอง ยังไงก็ไม่ทราบนะครับ รอดูอนาคต เพราะว่าเจ้าของท่านได้ปลูกก่อนเนาะ เอาก็มาขุดทีหลังไม่อยากยกโยกย้ายนะครับ เพราะว่ามันก็กลัวมันจะตายนะครับ ถ้าเกิดโยกย้าย นี่นะครับ ก็บริเวณนะครับ กว้างมากเลยนะครับ ด้านนี้นะครับทำการปลูกเมื่อเช้านี้แหละครับ คนงานก็เป็น10 คนแล้วมั้งนะครับ ผมก็ทำงานอยู่เลยไม่ได้มาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ นู่นเลยครับ ผมก็ยังเก็บงานอีกหลายวันอยู่นะครับ กว่าจะเสร็จนะครับ ขุดร่องไส้ไก่นะครับ ไม่ไส้ไก่นะครับ น้องๆไส้ช้างไส้อะไรเลย <laughs> นี่นะครับ คลองเมนนะครับ เราก็ทำการวางท่อนะครับ ลืมให้ชมนะครับ นี่ครับอ๋อท่อตรงนี้นะครับ การวางท่อต่อเชื่อมไปด้านโน้นนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นถนนนะครับ นี่นะครับเป็นถนนแฉะดินเหนียวมากนะครับ ไม่ใช่ดินทรายนะครับ ดูมาเหมือนดินทรายแต่เวลาฝนตกนะครับ เดินนะครับ ติดขาเป็นข้างละ2 กิโลเลยนะครับ <laughs> นี่ครับ บางคนบางท่านนึกว่าเป็นดินทรายไม่ใช่นะครับ ถ้าฝนตกก็มาลองเดินดูได้เลยนะครับ นี่ครับคลองไปสุดด้านโน้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านโน้นเลยนะครับ ไปกินข้าวด้วยนะครับ พักเที่ยงพอดีนะครับนู่นนะครับ นี่ครับเป็นคลองไม่ได้ขุดคดเคี้ยวนะครับ ตรงอย่างเดียว 400 เมตรชายเลยนะครับ ตรงอย่างเดียว ไม่มีคดโค้งนะครับ เพราะว่าเขาปลูกต้นไม้แล้ว จะขุดคดโค้งก็คงจะลำบากนะครับ เพราะว่าปลูกทีด้วยนะครับ นี่ครับ ก็มาถึงตรงนี้เราก็จะวางเป็นล็อกๆนะครับ นี่ วางท่อต่อเชื่อม ไปด้านโน้นนะครับ ทางก็จะออกไปนู่นนะครับ จะออกไปปากทาง นี่ครับ ท่อก็จะออกไปนู่นนะครับ แล้วก็จะมีบ่อสุดท้ายที่รองรับน้ำอยู่ด้านโน้นนะครับ นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงก็รอติดตามชมผลงานของเราได้นะครับ นี่เลยนะครับ โอ้เลยครับ ตรงอย่างเดียวนะครับ ว่าเดี๋ยวอีก 2-3 วันนะครับ จะมาตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตั้งไดโวดูดน้ำมาจากคลองสาธารณะมาลงที่บ่อ แล้วก็กระจายมาที่คลองเมนของเรานะครับ รอติดตามชมนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ายังทำตรงนี้อีกนานนะครับ ประมาณครึ่งเดือนนะครับ อีกประมาณครึ่งเดือนกว่าจะนู้นนะครับ เพราะว่าต้องขุดฝั่งนู้นอีกนะครับ นู่นฝั่งป่าด้านนู้นนะครับ นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ FC ที่ติดตามชมผลงานนะครับ
สวัสดีครับ
<laughs> น้องเฟของเรานะครับ เป็นยังไงบ้างเนาะวันนี้นี่
เหมือนเดิมครับ เรื่อย
เหมือนเดิมเรื่อยๆ
ๆ เก็บงานตามเรื่อยๆครับ
เก็บงานเนาะฝนมันตกด้วย ดินก็ทำยากมันเหนียวนะครับ ติดขาข้างละ 2-3 กิโล <laughs> เดินด้วยแกะด้วย
ติดทั้งขา ขาคุณ
<laughs> ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ FC ที่ติดตามชมผลงานนะครับ ติดตามชมไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวทางเราก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับผม